สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแอดมินเปิ้ล พามาดูบ้านนะคะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านเดี่ยวนะคะ ก็จะมีลักษณะที่เป็นบ้านที่อยู่ติดๆกันนะคะ เป็นบ้านเดี่ยวที่เขาเคย เป็นโครงการนะคะ แต่เผอิญว่าเป็นโครงการที่ทำกันเองค่ะ ไม่ได้มีแบบ ส่วนกลางอะค่ะ ก็ขาย แล้วก็ดูแลกันเองแบบนี้ค่ะ ก็คือว่าดีแตกต่างจาก แบบระบบมีส่วนกลางนะคะ ก็คนละแบบนะ อันนี้อยู่กันแบบพี่แบบน้องนะคะ หลังนี้นะคะจะมีเนื้อที่ 58 ตารางวานะคะ บ้านตอนนี้สภาพนะคะ ไม่มีคนอยู่นะ ก็เป็นบ้านแบบ ยกพื้นสูงเดินขึ้นบันไดขึ้นไปนะคะ ภายในบ้านจะมี2ห้องนอน 2ห้องน้ำ ครัวบิวอิน ตรงนี้นะคะจะอยู่ใกล้ๆกับ CJ Lotus ปั๊มน้ำมัน 7-Eleven ตลาดนัดประมาณ ไม่ถึง1กิโลนะคะ เพราะว่า อาจจะเข้าไปในซอยนิดหน่อยนะคะ แต่ว่ามีเพื่อนบ้านอยู่เยอะ ของใช้ภายในบ้านนะคะ ยกให้ทั้งหมดเลย ฟรีทั้งหมด ราคานะคะ 2,200,000 บาท บ้านหลังนี้ก็แถมทุกอย่างนะคะ ที่เราเห็นเนี่ย แถมเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดนะคะ ห้องนี้จะมี ห้องน้ำในตัวนะคะ อย่างที่เห็นนะคะ ของใช้ทุกอย่าง ที่เราเห็นภายในบ้านเนี่ย ยกให้ทั้งหมดนะคะ ราคา 2,200,000 บาท เนื้อที่ 58 ตารางวา ก็ถือว่าอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลชะอำนะคะ ไม่ถึง 2 กิโลนะคะ ออกไปจากบ้านเนี่ยค่ะ อยู่ใกล้หาดบางเกต 2 กิโล แล้วก็ ใกล้ตัวเมืองชะอำประมาณ 3 กิโลนะคะ เป็นครัวบิวอิน จริงๆบริเวณนี้ก็มีคนที่เขา ลงทุนเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ปล่อยเช่านะคะ เป็นบ้านแบบนี้ลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นหลังๆแบบนี้ปล่อยเช่าที่หลังละ 6,000 บาทต่อเดือนนะคะ ถ้าท่านใดสนใจที่อยากที่จะมีบ้านนะคะ ปล่อยเช่ารายเดือนนะคะ ก็ลองมาดูได้นะ เพราะว่ามันมีเฟอร์นิเจอร์ครบครันอยู่แล้วค่ะ ก็ผู้เช่าก็สามารถเข้าอยู่ได้เลยนะคะ คนที่มีเงินเย็นนะคะ แบบว่ามีเงินเก็บเยอะๆถ้าแช่แบงค์ไว้เฉยๆมันก็ดอกเบี้ยน้อยนะคะ อย่างถ้ามาซื้อบ้านแล้วปล่อยเช่าเป็นรายเดือนนะคะ ก็จะได้ดอกเบี้ย จากค่าเช่านี่แหละค่ะ ก็อยู่ที่สัญญานะคะ อาจจะสัญญาปีต่อปีนะคะ หรือว่าสัญญาระยะยาวนะคะ อยู่ที่เราตกลงกับ ผู้เช่านะคะ หรือท่านใดสนใจอยากมีบ้านพักตากอากาศนะคะ มีเพื่อนบ้าน ไม่เปี่ยวนะคะ อยู่ในบริเวณโครงการบ้านจัดสรรนะคะ ใกล้ๆกับโครงการ หลายโครงการเลยค่ะ ส่วนมากบริเวณนี้นะคะจะอยู่มีหลายโครงการมากนะคะ จะอยู่ใกล้ๆกับบ้านของเปิ้ลประมาณ 1 กิโลนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลพาเดินดูบริเวณรอบๆนะคะ เพื่อความ ชัดเจนนะคะ บ้านอาจจะมี คราบ เศษใบไม้ใบหญ้านิดหน่อยนะคะ เพราะว่าทางเจ้าของบ้านเขาไม่ได้อยู่บ้านนี้นะคะเขาอยู่ที่กรุงเทพ และเผอิญเปิ้ลมาติดต่อที่ว่าจะ ขายให้เขานะคะ ก็เขาก็รีบเดินทางมาจากกรุงเทพนะคะ แล้วก็เปิดบ้านเสร็จก็จะรีบไปนะคะ รีบกลับกรุงเทพต่อค่ะ เห็นไหมคะ บริเวณสภาพแวดล้อมแถวๆบ้านนะคะ ก็จะมีเพื่อนบ้านอยู่เยอะ แถวนี้ก็มีบ้านขายหลายหลังนะคะ ที่ฝากเปิ้ลก็ราคาใกล้เคียงกันทั้งหมดนะคะ บริเวณนี้จะมีที่จอดรถนะคะ ได้ รถยนต์1คันนะคะ ท่านใดอยากมีบ้านหลังเล็กๆนะคะ เอาไว้เวลาที่มาเที่ยวชะอำนะคะ มาจากกรุงเทพไม่ต้องไปเช่าเขาอยู่ก็ลองดูก็ได้นะคะ มาดูได้ เดี๋ยวเปิ้ลพาเข้าชมนะคะ ก็ซื้อไว้แล้วก็ เอาเก็บไว้เวลาที่จะมาเที่ยวพักผ่อนโดยไม่ต้องไปเช่าโรงแรม เช่าคอนโดอยู่ ก็มาอยู่บ้านแบบนี้ก็ได้นะคะ สนใจยังไงติดต่อเข้ามาได้นะคะ เปิ้ลก็อยู่บริเวณใกล้ๆกับตรงนี้ สามารถพาชมได้ทุกๆวันนะคะ ยินดีต้อนรับสำหรับคนที่อยากมีบ้านราคาย่อมเยานะคะ ราคาเอื้อมถึงก็ติดต่อเข้ามาหาเปิ้ลได้สำหรับวันนี้เปิ้ลก็ ให้ดูภาพประกอบไปนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวก็จะล่ำลาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ